สบายดีพ่อแม่พี่น้องอยู่อเมริกาและสบายดีพ่อแม่พี่น้องอยู่ฝั่งไทยและสบายดีพ่อแม่พี่น้องชาวลาวและทั่วทวโลกนะคะสวัสดีค่ะเมืนน่อ้แนพลงตาอยากมาว่าเกี่ยวกับเสน่ห์ของเคล็ดลับของการมีเสน่ห์ให้กับตัวเองคือ,อ เคล็ดลับสำคัญที่ทุกคนต้องรู้เพราะว่าถ้าอยากอ,า <c oughs> อยากเป็นคนที่ทุกคนรักหนึ่งมาต้องรู้จักสมคนในอินไซด์ของคนโบเมนอัลไซน์นะคะสองมาต้องมีท่าศินเรือ าการวาจาต้องสุภาพเรียบร้อยแล้วก็สามมาต้องให้เกียรติคนอื่นแล้วก็สมเสยยกย่องแล้วก็ให้เกียรติเขาเพราะว่า,าเพราะว่าการสมาการสม inside, อินไซต์ต้องหูวว่าการสมอินไซต์อินไซต์มันหมายความว่าไง การสมอินไซด์บดเมนการการสมข้างนอกเพื่อว่าให้ต้องหูอินไซด์ของเขาว่าเขาบุคคลคนนั้นมีนิสัยแบบใด,ดการที่เว้าเวาดีนำผู้คนมีบารยาตเว้าดีนำผู้คนก็คือบุคลิกของอบุคลิกของความ ความเป็นคนถ้าอยากประสบความสำเร็จถ้าอยากมีชีวิตท,ที่ดีขึ้นถ้าอยากมีชีวิตท,ที่รุ่งเรืองก็คือรู้หลายอย่างหนึ่งมา,าต้องรู้จักกับการบริหารเงินการเก,ก็บเงินแล้วก็สองมาก็มีทัศนอ,อ่มารยาท ในการพบปะผู้คนในสังคมแล้วสามสาม,มาก็ารู้จักการใช้เงินให้เป็นแบ่งเงินให้เป็นสองอย่างทุดสำคัญคือรู้จักเซฟมันนี่มันสิเอ็กซ์ t r a เอเม g จ n c y ซี่มันนี d แล้วก็เอ็กซ์ t r a uh, r e t i r uh, e oh, uh, m e n t money. โอเคอ m าอ e มเมจเซียนมนี่เกี่ยวกับการใช้บริหารเงินอ่าบริหารเงินเวลาจำเป็นแล้วก็อ่าใช้เงินให้หู้จับอ่ามีขอบเขตแล้วก็เวลาการใช้เงิน e m e r g e n c y นนี่ หมายความว่าเป็นเงินสุขเสรินที่ทุกคนต้องรู้เพราะว่าเงินสุขเสรินตัวนี้ถ้าว่าเราตกงานถ้าเราไม่สบายเราจะเอาเงินสุขเสรินนี้มาใส่เบี้ยวใส่นิสิตของเราแล้วก็อ่าแล้วก็มาเบาเกี่ยวกับเรื่องเงินอันดีไทยมาแนวแ่าเงินที่เก็บไว้แบบ extra saving แปลว่าเก็บเมียนโดยที่โบได้เตะต้องมันจนมารีทายเงินยาวนั้นโอเคแล้วก็คนที่มีเสน่ห์คือคนที่ว่าวโอเคเกี่ยวกับบุคลิภาพสมคล inside outside โ okay. อเคอ inside เขาจะวัดถึงนิสัยใจคอพฤติกรรมการกระทำของเขา ถ้าเราสมเขาในอินไซด์แล้วก็รู้จักเว้าดีแล้วก็โสมโซยคนโยงโยงคนการเว้าดีนำคนบอกได้หมยความว่าเราจะต้องอไม่ได้หมายความว่าเราการเว้าดีนำผู้คนคือมารายาทของความเป็นคนโอเคบอได้หมความว่า บางคนนะเฮาววดีําคนแล้วก็จะคิดแต่ไปทางทางลบอ่ามันเป็นแบบลาได้เพราะมนุษย์แต่ละคนการเว้าดียมคนคือเสน่ห์อ่ามารยาทของความเป็นคนที่ทุกคนอ่าต้องรู้เพราะว่าบางครั้งมาอ่ะอ่ามันเป็นมารยาทที่ทําให้เฮาอยู่ห่วมกับสังคมเฮาเฮาอยู่กับผู้คนถ้าอยากให้ผู้คนรักอยากให้ผู้คน มีความแม่ตากับเราเราก็ต้องอาทาโตให้เขาหลักทาโตให้เขานับถือแล้วก็มันจริงจะพัฒนาตัวเองแล้วก็มันนี่คือมาแล้วก็เรียนรู้มันแล้วก็หาประสบการณ์แล้วก็ใช้ชีวิตยอย่างอ่าอยางมีคุณค่าพาะว่าวมนุษย์แต่ละคนส่วนใหญ่ก็คิดบวกแล้วก็ เบิ่งทางลบหลายกวัวถ้าถ้าถ้าว่าเกี่ยวกับชีวิตอยู่ในอเมริกาหรือว่าอยู่ในอยู่ในอเมริกานี้ก็ทุกโลกก็คงจะเข้าใจเพราะว่าทุกคนมันก็แตกต่างกันเพราะว่าการใช้ชีวิตอยู่ที่เมืองนอกกับที่อยู่บ้านเฮามันแตกต่างกันมากเพราะว่า พี่คิดว่าเพงตายคิดว่า,าทุกอย่างจะอยู่ใส่มันขึ้นอยู่กับจิตใจมารายาและก็พฤติกรรมของคนจะอยู่ประเทศใดก็จะล้วนเป็นคนดีทั้งนั้นเพราะว่าเป็นอย่างแพงต้องเบาเกี่ยวกับเรื่องเงินแล้วก็เรียกเกี่ยวกับสเสน่ห์ของบุคคลเพราะว่ามีเอฟซีเข้ามาทำโอเคแต่ว่าเพงก็เบา,าเ้ลรวมหมดเลยในนี้ หวังว่าพ่อแม่พี่น้องคงจะอ่าโชคดีร่ำรวยแล้วก็ประสบความสำเร็จถ้าอยากประสบความสำเร็จถ้าอยากมีทุกสิ่งทุกอย่างอ่าในชีวิตแล้วทำตัวให้ดีขึ้นถ้าประสบความสำเร็จในชีวิตแล้วทุกคนจะประสบความสำเร็จก็คือลงมือทำแล้วก็ตั้งเป้าหมายแล้วก็ลงมือทำแล้วก็รู้จักอ่าการใส้เงินแล้วก็ มาหากินแล้วก็รู้จักบริหารเงินแล้วก็ใช้ความรู้ความสามารถของตงัวเองบริหารเงินแล้วก็นําเงินเหล่านั้นไปพัฒนาชีวิตให้ประสบความสําเร็จแล้วก็อดทนต่อสู้กับชีวิตทุกอย่างไม่ว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นก็ขอให้พอ่อแม่พี่นอ้องตั้งใจแล้วก็ต่อสู้กับทุกสิ่งทุกอย่างเดี๋ยว ทุกท่านก็ประสบความสําเร็จความพยายามของเราอยู่ที่ส่อยู่สนะ่และความสําเร็จนอันอยู่บนหันแพีงตาขอขอบใจพราอแม่พี่น้องทุกท่านที่ตามแพีงตาแล้วก็กดไลค์กดซับสไครต์ให้แพีงตาด้ๆย่ให้กําลังใจแพีงตาพอจะมีะคลิปดีๆแล้วก็ความคิดดีๆให้มาแชร์กับพ่อมพี่น้องทุกท่านต่อไปนะคะขอบคุณค่ะบายค่ะ